คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เรามาดูในสูตรของแต้มรวม3ตัวบนนะครับ2ตัวบนลงไปแล้วใช่ไหมเรามาดูในสูตรของแต้มรวม3ตัวบนกันบ้างว่า บางคนชอบพอจับคู่แล้วนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วเด่นแต่ละตัววิ่งแต่ละตัวแล้ว นะครับนำไปเปรียบเทียบกับเลขเด่นในฐานเลขเด่นซิว่าในงวดนี้มีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ ที่ท่านมั่นใจและชื่นชอบนะครับ เสร็จแล้ว ได้เลขแต่ละตัวแล้วนำประกบคู่ได้ก็คือต้องบอกก่อนในสูตรของแต้มรวมอ่ะ แต่เราได้3ตัวเลข3ตัวแล้วใช่ไหมเราก็ลองนำมาบวกกันสิ ว่ามันได้แต้มรวม3ตัวไหมที่น่าจะเข้าข่ายหรือเปล่า ครับแต้มรวมถ้าชอบ2บนก็ลองเอาไปเทียบกับแต้มรวม2ตัวบนดูก็ได้นะครับ โอเคลองดูนะครับ เบื้องต้นก็อันนี้เรา จะแสดงให้เห็น8งวดนะครับอันนี้เป็นสูตรที่1แต้มรวม3ตัวบนสูตรที่1 16 กุมภาพันธ์ครับออก781403ครับ2ตัวล่างของ94นะครับ ทำในส่วนของหลักพันครับ หลักพันของรางวัลที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างคูณด้วย2 4 2 8 8บวก1เป็น9นะครับ ได้ผลการคำนวณรวมตรงนี้เป็น9นะครับ9บวก1ของที่ครับเป็น10ใส่0ครับบวก2ของที่ได้2นะครับบวก4ของที่แล้วครับได้6ได้0 2และ6นะครับแต้มรวมนะ ต่อมาครับ1มีนาคมครับออก875 938นะครับส่วนตัวล่าง98นะครับแต้มรวม3ตัวตรง3ตัวตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ได้แต้ม0นะครับ9บวก3บวก8นะครับบวกรวมกันนะครับได้แต้ม0นะครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ ลืมบอกเลยแต้มรวม3ตัวบนนี้ครับ แต้มเข้านี้เข้ามา ครับเข้ามาในแต้มรวม3ตัวบนนะครับต่อมาครับ1มีนาคมครับออก875 938ครับ2ตัวล่างของ98นะครับนำหลักพันครับของรางวัลที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับคูณด้วย2 8 2 16บวก5นะครับรวมกันได้เท่ากับ21ครับ21ครับบวก1ของที่ครับเป็น22ใส่2นะครับ บวกด้วย2ของที่เพิ่มเข้าไปก็เป็น4นะครับบวกด้วย4ของที่เพิ่มเข้าไปแล้วเป็น8ได้2 4และ8นะครับเป็นแต้มรวมนะ ต่อมาครับ16มีนาคมครับออก503 446และ77นะครับ แต้มรวม3ตัวบนของ16มีนาคมครับเป็นแต้ม4นะครับก็คือ4บวก4บวก6นะครับได้ นะครับได้แต้ม4นะครับนำเฉพาะค่าท้ายมาวางนะครับได้แต้ม4 4เข้ามาครับ16มีนาคมครับออก503 446ครับได้77นะครับนำหลักพันรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างซึ่งคูณด้วย2นะครับ7 2 14บวก3เป็น17นะครับ17ครับบวก1ครับเป็น18 18ครับ บวกอีก2ที่ครับได้10ใส่0นะครับบวกเพิ่มอีก4ครับได้4นะครับ ได้8 0และ4นะครับ16พฤษภาคมครับออก051095ครับและ22นะครับแต้มรวม3ตัวบนคืออะไร3บนตัวนี้9บวก5เป็น14นะครับ14นะครับเราดูที่แต้ม4นี่ไงครับเข้ามา ต่อมาครับ16พฤษภาคมครับ63 051095และ22นะครับ หลักพันรางวัลที่1ครับคือหลักพันรางวัลที่1เลข1ครับบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างคูณด้วย2ครับ2 2 4นะครับ4บวกด้วย1เป็น5ได้แต้มรวม ได้ผลรวมเป็น5ครับผลรวม5บวกด้วย1ของที่ครับเป็น6ใส่6ครับบวกอีก2ของที่ครับได้กับ8บวก4ของที่ครับได้กับ2ได้6 8แล้วก็2นะครับ6 8และ2เป็นแต้มรวมนะครับต่อมาครับ1มิถุนายนครับออก831567ครับและ24นะครับ24นะครับแต้มรวม3บนนี้คือ5บวก6เป็น11 11บวก7เป็น18ครับได้แต้ม8เข้ามานะครับ โอเคครับเรามาดูนะครับ1มิถุนายนครับ สักครู่นะครับ โอเค1มิถุนายนครับ831567ครับ หลักพัน รางวัล หลักพันนะครับรางวัลที่1ครับคือ1บวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างครับคือ4นะครับ4 2 8 8บวก1เป็น9นะครับ9บวก1ของที่ครับเป็น10ใส่0ครับบวกด้วย2ที่ครับ เป็น2บวกด้วย4ของที่เพิ่มเข้าไปครับเป็น6ได้026นะครับ026 16มิถุนายนครับออก516 967ครับแล้ว64นะครับ3ตัวบวกกันเป็นเท่าไหร่เอ่ยได้แต้มรวมเป็น2นะครับแต้มรวม2เข้ามาครับ ต่อมาครับคำนวณต่อนะครับ16มิถุนายนครับออก5 1 6 9 6 7ครับแล้ว64นะครับหลักพันรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างคูณด้วย2นะครับ4 2 8 8บวก6เป็นเท่าไหร่8 8กับ6เป็น 8 9 10 11 12 3 14 14 14นะครับได้ผลรวม14ครับ14บวก1ครับเป็น15ใส่5ครับบวกด้วย7ครับ บวกด้วย2คงที่ครับเป็น7บวกด้วย4คงที่ครับเป็น1ได้5 7และ1ครับ5 7และ1นะครับเรามาดูนะครับ1กรกฎาคมออกอะไรเอ่ย ออก3 4 7 2 5 8ครับ2ตัวล่างออก83นะครับ แต้มรวม3ตัว8 9 10 10บวกอีก5ครับเป็น15ครับได้แต้มรวม5ครับ เลข5เข้ามาครับใน3ตัวบนนะครับ1กรกฎาคมครับออก3 4 7 2 5 8ครับและ2ตัวล่าง83นะครับลองดูนะครับ หลักพันรางวัลที่1คือเลข7ครับบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างคือ3 2 6นะครับ6บวก7เป็น13บวกด้วย1ของที่ครับเป็น14ใส่4ครับบวก2ที่ได้6ครับ บวกที่4ของที่เพิ่มไปได้10ใส่0ครับได้4 6 0นะครับเป็นแต้มรวม16กรกฎาคมครับออก873 286ครับ873 286นะครับ แต้มรวมของ16กรกฎาคมคือ6นะครับ ก็คือนี้ไงครับ8บวก2เป็น10 10บวก6ก็เป็น16 16นำเฉพาะค่าฐานมาคือแต้ม6เข้ามาเห็นไหมครับ ต่อมา
สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก
มาครับ16กรกฎาคมครับในงวดที่เรารอคอยนะครับ ออก873 286ครับ2ตัวล่างออก53นะครับหลักพันของรางวัลที่1คืออะไรหลักพันรางวัลที่1คือเลข3ครับ3บวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างครับคือ3 2 3คูณด้วย2นะครับ3 2 6 6บวก6บวกอีก3เป็น9นะครับ9บวกด้วยตัวเลขคงที่ของเราเนี่ยครับตามสูตร บวกด้วย1คงที่ครับเท่ากับ0นะครับ9บวก1เป็น10ไงใส่0บวก2คงที่ครับได้2บวกด้วย4คงที่ล่ะครับ เป็น6ครับได้0 2และ6นะครับ0 2และ6ก็น่าสนใจนะครับลอง เอาไปเทียบกับไอ้สูตรที่1นะสูตร1ของไม่รู้ว่าคำนวณแล้วไปวางไว้ตรงไหนนะครับลองไปเปิดดูในคลิปแล้วกันนะครับลองดูนะครับ0 2 6มันจะมีความเหมือนความต่างมันอยู่นะครับ ในสูตรของแต้มรวมนะครับบางคนก็นำเอาไปใช้ นะครับหรือว่าจะชอบสูตรไหนสูตรใดสูตรหนึ่งก็นำไปใช้ได้เลย นะครับไม่ห่วงห้ามตามความชอบนะครับนี่เป็นสูตรแต้มรวม3ตัวบนสูตรที่1นะครับ เดี๋ยว ลองเปรียบเทียบกับสูตรที่2ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับฝากกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับที่สำคัญต้องกดปุ่มติดตามนะครับแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งด้วย นะครับท่านจะได้รู้ว่า เพื่อนๆมีการเดินหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับฝากแชร์ขึ้น Facebook ด้วยนะครับหรือว่าส่งในไลน์ให้เพื่อนด้วย นะครับหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับจะได้รวยไปด้วยกันนะครับโอเคไหม ครับผมนะครับสวัสดีครับ